Try again, again and again, again and again.
โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ Channel ใหม่เช่นเดิมเนาะยีก็มีอัปเดตมาล่าสุดก็คือเป็นไฟใหม่นะครับ ไฟของส่วนของรองเท้านะครับ ได้เข้ามาตั้งแต่ประมาณวันพุธนะครับ ตอนนี้ก็มีการฟาร์มในระดับหนึ่ง จนคิดว่าน่าจะเริ่มตกผลึก แล้วก็อธิบายได้คร่าวๆนะครับในขั้นตอนเบื้องต้น ที่อธิบายก่อนนะครับว่าที่ฟาร์มใหม่ก็คือไฟนะครับ จุดนี้นะครับ ก็คือชื่อว่า Dark Seeker นะครับ ซึ่งถ้าเห็นชื่อนี้ก็จะนึกถึงพี่หมานะครับ เจ้าเพื่อนเริ่มแซวแล้วว่าวันนี้ฟาร์มพี่หมาหรือยัง <laughs> หลักๆก็คือมอนชื่อ Dark Seeker นะครับ ทีเข้ามาดูก่อน ประเด็นคือที่ฟาร์มใหม่นะครับ ดูเงินสุทธิก่อนนะ อันนี้ของกามอสนะครับ เขาจะตีเงินคร่าวๆ อาจจะไม่เป๊ะ 100% แต่ว่าก็อยู่ในระดับที่ว่าใกล้เคียงนะครับ สังเกตเนาะ อันนี้มอนใช้ AP เยอะนะครับ เอ้ย ตัวนี้ต้องเป็น 310 สิ เขาใส่มาเกินเนาะนี่ อันดับ1 top tier ก็ยังเป็นป่าไม้นะครับ ในเรื่องตังค์ แต่ว่าที่ฟาร์มใหม่นะครับ จะมีของ 2-3 อย่างนะครับ ที่คุณต้องไปหา แล้วก็เงินน่ะมันอยู่ประมาณชั่วโมงละ700 ถือว่าก็ไม่ได้แย่นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ากำลังดี พี่เข้าไปดูก่อนนะครับ ที่ฟาร์มใหม่เนี่ย คุณจะต้องหา2อย่างนะครับ ก็คือเป็นไฟนะครับ โอ้เขามีเขียนนะครับ จะ drop เฉลี่ยก็คือประมาณ534 ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นแค่การ balance นะครับ คร่าวๆนะที่เขาสรุปมาให้ ก็มี2อย่างที่คุณต้องหาก็คือไฟกับ artifact นะครับ artifact นี่ถามว่าดีไหม เขาตอบเลยคือดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณดูในตลาดจะมีการลงขายแล้วแหละ อันนี้เป็นตัว artifact นะครับ ซึ่ง artifact ทั่วไปจะมีเลือกผลได้แค่อย่างเดียวก็คือตีมอน ลดความเสียหายมอน เพิ่มเลือด หรือว่าเพิ่มพละกำลังนะครับ ซึ่งใน artifact ตัวนี้นะครับ แค่อันเดียวมีผลก็คือเพิ่มถึง4อย่างนะครับ ก็คือตีมอนลดความเสียหายมอนเพิ่มเลือดแล้วก็พละกำลังนะครับ ซึ่งควรค่าแต่การใส่อย่างยิ่งนะครับ คิดง่ายๆก็คือเหมือนคุณ อันนี้จะใกล้เคียงกับคำว่ายาถาวรก็ได้นะ เพราะว่าหลังๆยาถาวรมันก็ลงตลาดได้นะครับ artifact ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องหาเหมือนกัน ก็แปลว่าที่นี่คุณต้องฟาร์มหา เจ้าสิ่งนี้นะครับ2อันมาใส่นะครับ ถ้าเกิดหาได้ก็คือดีไป หรือว่าถ้าเกิดคุณยังฟาร์มไม่ถึงนะครับ แล้วว่ามีตังอยู่ แนะนำว่าให้มา pre ไว้นะครับ เพราะว่ามันมีคนขายนะ อันนี้ อย่างอันนี้เสื้อไทยนะครับ อันละ10,000 มีคนขายไปแล้ว90อันนะครับ ในเวลาก็คือประมาณเกือบๆ1อาทิตย์ แปลว่าตอบเยอะนะครับ ก็คือคนที่ขายเนี่ยคุณตีไว้เลยว่าตัวเขาอะน่าจะมีอยู่แล้วแหละ อัน2อันอย่างนี้นะครับ แล้วก็เหมือน เอ้ย เราได้ครบแล้ว ที่เหลือก็คือขายนะครับ แต่ก็พอลองเทียบไปจริงแล้ว ของเกาหลีก็ยังไม่ค้างตลาดนะครับ แปลว่าอาจจะใช้เวลาอีก 2-3 เดือนกว่าจะเต็มตลาด แล้วก็ในส่วนของไฟนะครับ ไฟ เปลวไฟนะครับ อ๋ออันนี้นะครับ เปลวไฟสามารถซื้อได้นะครับก็มีคนขายอยู่ อันนี้ไฟเล็กนะครับ ไฟเศษเล็กสามารถขายได้นะครับอันละ 100M แต่ว่าถ้าเป็นไฟใหญ่อันละ10,000นะครับ มีคนพีอยู่ประมาณ1,000 กว่าคนนะครับแล้วก็มีขายไปแค่7อันซึ่งแปลว่าไฟหายากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณ ยังไม่ได้รีบมาฟาร์มนะครับแนะนำว่าพีไว้ก็ได้ไม่เสียหายนะครับเผื่อว่าได้มาก็สบายไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดมาฟาร์มเพื่อหาตังค์ก็ที่นี่ก็ไม่ได้แย่นะครับประมาณนี้ เราก็อธิบายก่อนเนาะไฟมีไฟเล็กขายได้แล้วก็นี่ครับสะเก็ดแห่งคาบูอานะครับอันนี้ถ้าเกิดคุณเก็บได้ครบ100อันนะครับเอาไปหลอมก็จะกลายเป็น artifact ได้เหมือนกัน ซึ่งแปลว่าเหมือนคุณมาฟาร์มหา ยาถาวรนะครับ ก็คือจะมีเศษให้ drop เหมือนกันนะครับ2อย่างในที่เดียวกัน แปลว่าฟาร์มที่นี่ได้ทั้งไฟทำรองเท้าแล้วก็ artifact นะครับ2สิ่งที่เราอยากได้ที่2อย่างนี้ก็ไปพีไว้นะครับพีไฟเล็กพีเศษ artifact แล้วก็พีไฟใหญ่นะครับแล้วก็พี artifact รอไปเลย ซึ่งถ้าเกิดเข้ามาก็สบายไปนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปฟาร์ม ประมาณนี้นะครับ2อย่าง ทีก็ที่ฟาร์มอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ คุณเลื่อนลงมาทางด้านล่างของ อาติโนวานะครับจะอยู่ตรงโซนของฝั่งเมเดีย เริ่มมาก็คือคุณคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ นี่เขาจะแนะนำนะว่า AP ก็คือ310นะครับแล้วก็ DP 420ขึ้นไปนะครับ แนะนำว่า ตรงจุดนี้ DP ถ้าเกิดขึ้นถึง420ได้หรือว่า430ได้ก็คือจะดีมากนะครับ เพราะว่ามอนที่นี่ตีแรงนะครับแล้วก็ อาจจะปิดคุณได้ในวันอาทิตย์นั่นแหละถ้าเกิดคุณใส่ gem มาที่ว่าไม่ได้แบบเน้นป้องกันนะครับ แล้วก็อธิบายก่อนเริ่มฟาร์มนะครับก็ ใดๆเลยครับอย่าลืมรับ quest นะครับมี quest อยู่ตรงนี้นะครับ ให้คุณคลิกตรงรูปมอนนะครับแล้วก็สามารถไปที่ quest ได้นะครับ double click ที่ quest หนึ่งที มันจะพาไปนะครับตรงนี้อยู่ที่เมืองมุสกานะครับอันนี้เป็นเมืองใหม่ ยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะเพิ่งมาได้อาทิตย์หนึ่ง ก็ quest รายวันนะครับมี3 quest คุณจะได้คาพาร์ทประมาณ ผมจำได้คือ10 10แล้วก็25ก็ประมาณ45นะครับถือว่าไม่ได้แย่ต่อวันนะครับพาร์ท นี่ก็อันนี้คร่าวๆนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้ ตรงค่ายทหาร อะไรเซเจกนะครับจะมีการซื้อ buff โบดได้นะครับ อยู่ JPC ตรงนี้นะครับยังไงก็ถ้าฟาร์มโซนนี้คุณก็น่าจะมาแถวนี้บ่อยนะครับซื้อ buff โบดที่นี่ ผมติดเล่ม buff โบดนะครับ โอเคนี่ก็มาเข้าเรื่องต่อนะครับ P set gem อธิบายก่อนนะครับว่าการที่คุณจะฟาร์มที่310เนี่ยคุณอาจจะต้องตอนแรกผมมาถึงผมเดาว่ามันยากครับก็เลยวนยาไปเลย ปรากฏว่าวนยานี่อาจจะเป็นอะไรที่ว่าเจอกำลังนะครับ <laughs> ประมาณว่าเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับก็คือไม่คุ้ม ประมาณว่าคุณกดแค่ยาบ้าคลั่ง ก็แหล่ๆแล้วนะครับยาบ้าคลั่งตัวนี้ ผมเลยเปลี่ยนใหม่นะครับ จากตอนแรกที่ว่าวนยาโจมตีนะครับลดความเสียหายมอน ตีมอนพิเศษ หรือว่าตีคิ หรือตีหลังอะไรพวกนี้นะครับ ตีดูดเลือด อะไรพวกนี้คือไม่ได้กดละเปลี่ยนใจครับกลับมากดแค่ยาบ้าคลั่งพอ บ้าคลั่งอัปเกรดนะครับ ซึ่งที่ผมฟาร์มผมจะใช้ยา2อย่างก็คือ ยาบ้าคลั่งอัปเกรดแล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นน้ำหอมเลเซอร์วิญญาณนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวเลือกนะ คุณสามารถเอาไอ้น้ำหอมมันเนี่ยมาอัปเกรดได้นะครับ ให้กลายเป็นน้ำหอมที่เพิ่มตีมอนมา5โดยการที่ว่าคุณซื้อ ของ unique นะครับ จาก เมืองหิมะน้ำลายเยตินะครับ <laughs> ซึ่งมันจะเป็นโหหน้าตายอย่างนี้เดี๋ยว นี่อันนี้ ลมหายใจแห่งแสงดาวเพลิงมรกตนะครับ มีขายอยู่อันละ M ถ้าเกิดคุณซื้อมาเขย่ากับยาครับได้ตีมอน5ก็ไม่ได้แย่นะอันนี้ น้ำลายเยตินะหายากเมื่อก่อนนี่คืออยากได้ต้องไปฟาร์มเดี๋ยวนี้ซื้อเอาก็ได้นะครับมีตลาดขายอยู่ หรือไม่ถ้าเกิดคุณมีการ war บ่อยนะครับ หรือว่ามีงบเหลือ เพราะว่าสาย war ครับเขาจะได้เหรียญมาแลกก็กดเป็นยาที่ก็ได้ครับ น้ำหอมกล้าหาญนะครับ หรือว่าถ้าจะให้ดีสุดๆเลย กดเจ้าสิ่งนี้นะครับ มันจะดีมากๆเลย จะเป็นน้ำหอมนะครับ ที่โจมตีแรง ก็คือนี่นะครับ น้ำหอมแห่งทะเลลึก 28M นะครับ โจมตี 10 พละกำลัง 101 เลือด 101 นะครับ แล้วก็ตีหลังตีล่างนะครับ แล้วก็ตีอากาศอีก 10% ซึ่งมอนที่นี่จะมีอีเวนต์หลายแบบนะครับ ซึ่งคุณสามารถตีหลังหรือตีล่างมันได้ แปลว่าถ้าเกิดคุณมียาตัวนี้กดฟาร์มก็แปลว่าแรงกระฉูดเลยนะครับ หรือไม่ถ้าเกิดว่าจะประหยัดก็จะเป็นยา กล้าหาญไปเลยก็ได้ ตีมอน 20 นะครับ พอโจมตี 20 คร่าวๆนะ ยากดแค่2อย่างนี้นะครับ ที่ผมกด แล้วก็นี้เซต artifact อันนี้ผมโชคดีนะครับ ก็คือฟาร์ม แล้วก็เก็บครบแล้วใน2ชิ้นที่เป็น artifact คือตอนแรกที่ฟาร์มเนี่ยคือจะตายนะครับ คือโดนมอน skill แค่ 2-3 skill คือแบบน่าจะวูบแล้ว แต่พอหลังๆได้ artifact ไอ้ตัวเนี้ย2อันเนี้ยมาใส่ มันจะมีลดความเสียหายมอน 20 นะครับ 2ข้าง รวมแล้วก็คือ 40 ตั้งแต่ใส่นี้มารู้สึกว่าฟาร์ม <laughs> ง่ายขึ้นนะครับ เยอะเลย ก็แนะนำให้ทำ artifact นะครับ ต้องใส่ โอเค อันนี้ artifact ผมใส่เป็นเซตตีหลังแล้วก็ตีคีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนเลือกนะครับ บางคนอาจจะเป็นตีคีล้วน หรืออาจจะเป็นแล้วแต่ แต่ผมเป็นตีหลังตีคีแล้วก็ตีมอนนะครับ อันนี้เซต artifact แล้วก็ของที่ใส่จะเป็นตามนี้นะครับ แต่มีโดดมาก็คือเป็นเดโบ อันนี้อาจจะดูเวอร์ไปหน่อย แต่ว่า คนที่มีเยอะก็มีเยอะนะครับ อันนี้ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าเลือกไม่ได้ก็ใส่ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ส่วนต่างหู แนะนำว่าถ้าเปลี่ยนจากหูนาร์กเป็นอย่างอื่นได้ก็ดีนะครับ แต่ว่าผมบิวมาเป็นของหูนาร์กนะครับ เพราะว่าเตรียมไว้ว่าถ้าเกิดเราฟาร์มเดโบอ่ะ เราก็ต้องไป ฟาร์มฝั่งคามาเยอะนะครับ หูนาร์กเลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กว่า แต่ก็ไม่มีนะครับ มีแค่หูนาร์กสองข้าง <laughs> เลยต้องเลือกใส่เป็น2อันนี้ไปก่อนนะครับ แนะนำถ้าเกิดมีกัดก่อนหรือว่า boost AP ได้ก็เปลี่ยนเป็นกัดก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ก็เอาง่ายบิวของมาเป็นหูน้ำ2อันนะครับ เป็นอะไรที่แปลกนะครับสำหรับฮัทตัวนี้ <laughs> ปกติฮัทแล้วก็ต้องเล่นเป็น damage นะครับ แต่ว่านี่เล่นเป็นหูน้ำสองข้างครับ ดูแปลกๆ บางคนอาจจะทักเลยแหละว่าบิวของบ้าอะไรแบบนี้ แต่หลักๆนะครับ ก็คือตีมอนเป็นหลักไม่ได้ <laughs> ตีคนเยอะนะครับ เลยบิวของมาอย่างนี้ แล้วก็มาดูของ gem นะครับ gem ผมจะใส่เป็น เรียกว่า safe นะครับ เล่น safe มาก โอเค คุณดูก่อนนะ มี2อย่างที่ผมใส่แน่ๆ ก็คือจะเป็น อันนี้นะครับ กล้าหาญทรงเกียรติใส่2เม็ดนะครับ อยู่ข้างบน จะเป็นมีแม่น3นะครับ ตีมอน7อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นทรยศ ทรยศนี่ก็ของหายากนะครับ ถ้าไม่มีก็เปลี่ยนเป็น gem อื่นก็ได้ อาจจะใส่ตีมอนทั่วไปก็ได้ ทรยศนะครับ จะได้เลือดมา175นะครับ แล้วก็โจมตี ปกติ5 ตีมอนอีก5นะครับ ก็คือเรียกได้ว่าโอเคอยู่แหละ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็น gem แม่นนะครับ gem ฝั่งแม่น มอนที่นี่ต้องใช้แม่นระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งผมจะใส่เป็นไวเปอร์เม็ดหนึ่ง แล้วก็ใส่เป็นเอลคานใหม่นะครับ 2เม็ด ซึ่งก็จะเพิ่มแม่นมาประมาณ60 อันนี้ก็คือตัวผมแม่นอยู่ที่ประมาณ 890 นะครับ อันนี้รวม buff รวมอะไรบ้างแล้วแหละ 890 ประมาณนี้ ก็ตีมอนมิดไหมมิดนะครับ ต้องใช้ add-on เข้ามาช่วย ทำให้แบบ เพิ่มแม่นมาถึงจะตีโดนนะครับ ก็ใส่3เม็ดได้แหละกำลังดีแล้ว อันนี้คุณต้องดูอาชีพคุณนะว่ามันตีโดนหรือเปล่า อย่างฮัทมีแม่นเยอะในระดับหนึ่งนะครับ ก็เลยสามารถตีโดนได้เนี่ยดูอย่าง buff อาชีพผมนะครับ เพิ่มแม่น 15% อันนี้ก็คือช่วยได้เยอะแหละ แล้วก็บิว gem ที่เหลือ ผมก็เมื่อกี้ gem ตีมอน2อันล่างนะครับ แม่นแล้ว แล้วก็ใส่เป็นฮุมนะครับ ฮุมระดับสูง ซึ่งตัวฮุมเนี่ย บางคนก็จะไม่ใส่นะครับ จะใส่เป็นมาคาโร่แทน ซึ่ง มาคาโร่นี่ผมไม่เคยลองใส่นะ แต่ว่า ขนาดใส่ฮุมอ่ะผมยังตายเลย เอางี้ดีกว่าตายนะครับ ถ้าเกิดมาคาโร่นี่คงไม่รอดครับ น่าจะเกิดใหม่แน่นอน ก็เลยเลือกใส่มาเป็นฮุมแทนนะครับ แทนมาคาโร่ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ gem ตรงกลางนะครับ ก็คือเป็นกิเลน กิเลนเนี่ยอาจจะ คิดนะถ้าเกิดตายก็อย่าใส่ดีกว่าครับ อาจจะใส่เป็น วงฮวังแทนนะครับ ซึ่งก็มีผลตีมอนระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้แรงเท่ากับ gem กิเลนนะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน อาจจะซื้อวงฮวังมาใส่แทนนะครับ เพื่อกัน gem แตก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของอัญมณีชั่วร้ายนะครับ ชั่วร้ายเนี่ยจะมี2อันให้ใส่ ก็คือจะเป็นชั่วร้ายธรรมดานะครับ แล้วก็เป็น ความมืดลี้ลับ ความมืดลี้ลับเนี่ยจาก gem ที่ว่า ชั่วร้ายครับเป็นตี crit damage นะครับ ถ้าเกิดคุณใส่2เม็ดก็เป็น crit damage 20นะครับ บวกผลเซตอีก2นะครับ ก็จะเป็น22 crit damage 22นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใส่เป็นความมืดลี้ลับจะเป็นตีหลังล้วนๆนะครับ ตีหลัง14ที่ถามว่า2อันนี้มันต่างกันยังไง ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าในตัวของผมมองว่าชั่วร้ายใช้ง่ายกว่า คือตอนแรกมองว่า ชั่วร้ายถ้าเกิดคุณตีติด cri ก็แปลว่า crit damage จะเด้งขึ้นไปเลยนะครับ อาจจะตีมอน100ครั้ง ตีด้านไหนก็ตาม มันได้ crit damage แน่นอนครับ ก็คือใช้ผลง่าย แต่ถ้าเกิดคุณใส่เป็น ไอ้เจ้าตัว ความมืดลี้ลับนะครับ จะเป็นผลตีหลังเท่านั้น ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดคุณตีมอนจากด้านหน้าและติดคิ ก็ไม่ได้เพิ่มผลเอฟเฟกต์เท่าไหร่นะครับ แปลว่าการตีมอนของคุณทุกครั้งคุณต้องวนไปตีมอนข้างหลังนะครับ ซึ่งผมจะมองว่า มันทำยากกว่าการที่ว่าเราตีจากข้างหน้าและติดคีนะครับ เลยมองว่าคุณใส่เป็น ชั่วร้ายจะดีกว่านะครับ ราคาก็เป็นมิตรไม่แพงนะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าไม่ค่อยแตกนะครับ เพราะว่าอย่างอื่นจะแตกก่อนเกมเป็นนี้ แต่ถ้าคุณใส่เป็นความมืดลี้ลับมานะครับ แล้วคุณ มุ่งหวังที่ว่าจะตีข้างหลังเป็นหลักนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ คุณจะได้พลังโจมตีแล้วก็ได้ความถึกมาก็คือชั่วร้ายอ่ะมันมีข้อเสียตรงที่ว่าตัวเรามันโดนลดความเสียหายหายไป4ก็มีผลนะครับ ก็เลยใส่เป็นชั่วร้าย2เม็ดแทน แล้วก็อีก2เม็ดที่เหลือผมใส่เป็น ทำลายล้างอำมหิตนะครับ จะเป็นตีมอน7แล้วก็ตีหลัง1 2เม็ดนะครับ ก็บิวเจมประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครใส่ประมาณนี้แล้วฟาร์มแล้วรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวจะตาย <laughs> คุณอาจจะเปลี่ยนอันนี้ออกนะครับ แล้วก็อาจจะใส่เป็น อันนี้แทนก็ได้ อันนี้ลดความเสียหายมอนนะครับ หรือว่าอาจจะใส่เป็น mix อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คุณจะเลือกมา ก็คร่าวๆผมไกด์คุณได้ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของ gem แล้วก็ add-on นี่ขึ้นอยู่กับอาชีพเลย ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็ใส่รีเซ็ตนี้แล้วล่ะ ทีนี้ loop การฟาร์มมอนตัวนี้ผมยังตอบไม่ได้เลยครับ เพราะว่า loop มันกว้างมาก เนี่ยจากตรงนี้ดูเมาส์ผมนะ จาก node นี้ถึง node นี้นะครับ ก็มีมอนอยู่เป็นรอบๆเลย ยังไงก็ให้เดาไว้ว่าเวลาคุณฟาร์มครั้งหนึ่งจะใช้ประมาณ3กองนะครับ ถ้าเกิดว่าคนเชี่ยวๆหน่อยก็จะเป็น4กองนะครับ แต่ว่าผมมองว่า3อ่ะกำลังดีแล้ว ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปฟาร์มนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเตรียมของ ให้พร้อมนะครับ ซื้อ buff ตรงนี้ได้ กดเข้าไปก่อน คร่าวๆนะครับ แล้วก็โอเค ประมาณนี้ไม่น่ามีอะไรละ เดี๋ยวพาไปลองฟาร์มดู เดี๋ยวจะแยกอัดอีกทีนึงนะครับ อันนี้ใจคร่าวๆนะ โอเคครับ ทีนี้ก็ฟาร์มมาคร่าวๆนะ ใน loop นี้ ทีนี้คือข้อเสียคือผมพยายามหา loop ที่ดีนะครับ แต่ว่าหาไม่ได้อะ ฟาร์มมอนว่ายากแล้ว หา loop นี่ยากกว่าอีก โอเคนะครับ ทีนี้ก็ loop นี้มันค่อนข้างจะ เรียกได้ว่าไงดีอะทุรักกันนานนะครับ ไม่สามารถวิ่งเป็นวงกลมได้หรือว่าเป็นสามเหลี่ยมได้ วิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ ถือว่าแย่สุดๆ แต่ว่าก็ มันเลือกไม่ได้นะครับ จากคลิปก็ต้องเอาที่นี่แหละ โอเค เปิดก่อนเลยนะครับ ในจองนึง อันนี้มอนข้ามไปก่อนนะ มอนยังไม่เกิด ในจองนึงนะครับ จะมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเล็กประมาณ 4-5 ตัวเป็นกิกี้นะครับ จุดที่คุณต้องระวังก็คือตัวเล็กอ่ะจะมีซีซีกระเด็นนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่จะมี skill ที่ว่าแรงๆอยู่ประมาณ 3-4-5 นะครับ ก็ระวังซีซีจากตัวเล็กนะครับ เพราะว่าบางทีมันกระเด็นแล้วมันลอยได้อีกรอบหนึ่ง คุณเด้งได้เป็นขนุนนะครับ ประมาณ 3-4 ครั้งจนตายอ่ะ ถ้าคุณโชคร้ายนะครับ นี่ก็เลยจองก่อนหนึ่งคุณตีได้เลย อันนี้ไก่เกิดนะ ไม่มีอะไร มอนอีเวนต์ทั่วไป นี่เดี๋ยวดูตรงถัดไปนะครับ ก็คือ ดูตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กไม่ค่อยมีอะไรหรอก ดูท่าตัวใหญ่ไว้ อันนี้ตัวใหญ่ สับดาบธรรมดานะครับ ไม่มีท่าอะไรมาก ผมตีนะครับ อันตรายตัวใหญ่ก็คือผมเกริ่นเลยแล้วกัน มันอาจจะทำท่าเป็นตรงที่ผมบอกก็ได้นะ ก็มันจะมีท่าก็คือที่ว่า มันจะเหมือนชาร์จนะครับ แล้วก็ยิงพลังออกมาข้างหน้าแล้วประมาณ 3-4 ทีนะครับ ท่านี้แรงนะครับ แนะนำถ้าเกิดเห็นมันชาร์จแล้วยิงเป็นระเบิดเลยข้างหน้า ให้คุณ ออกมาก่อนนะครับ ออกมาจากวงแถวนั้น เพื่อที่ว่ากันจะตายนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็อีกท่าหนึ่งก็คือจะเป็นท่าดาบฟาดธรรมดาแหละ พยายามหลบไปได้ก็พอนะครับ ตัวใหญ่ ถ้าเกิดคุณทำตรงนี้ได้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ในการตีมอนแต่ละกองถือว่าง่ายกว่าศพเยอะอะไรพวกนี้ แล้วก็จุดที่ต้องระวังก็คือ มันมีมินิเกม2อย่างนะครับ แล้วก็ มินิเกมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแยกอีกทีหนึ่ง แต่ว่า ตีมอนทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ตัดเข้ามาอีเวนต์เนาะ ก็คืออีเวนต์ได้มี2อย่าง คือเป็นจิโจ้นะครับ ก็คือลูกกลมๆเกิด ถ้าเกิดคุณตีได้ ก็คือจะได้ไฟเล็กอันหนึ่งนะครับ แล้วก็มอนบริเวณ area นั้นอ่ะ จะติดสถานะที่เรียกว่า stun หรือว่าลงไปนอนได้นะครับ ก็คือคุณสามารถทำ damage ที่เป็น down attack ใส่มอนได้นะครับ แปลว่าถ้ามันเกิดมา แปลว่ามอนโซนนั้นอ่ะจะฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ โอเค แต่อีเวนท์ที่อยู่ในวิดีโอนี่คือ <laughs> เป็นอีเวนท์ที่เรียกว่าจะมีมอนตัวหนึ่งออกมานะครับ ออกมาสวดภาวนา ถ้าเกิดคุณฆ่าเขาเสร็จแล้วอ่ะ มันจะมีมอน เป็นกองเสริมออกมานะครับ ประมาณ2กองนะครับ ให้คุณตีอย่างเพลิดเพลิน ทีนี้ถามว่าข้อเสียคืออะไรนะครับ ข้อเสียคือมอนตีแรงนะครับ แต่ว่าคุณจะได้ buff มานะครับ คือมอนที่เกิดจากอีเวนต์เนี่ย คุณจะตีใส่มันแรงเหมือนกันนะครับ ก็ตามสไตล์ครับ ตีแรงจะตีแรงเหมือนกันนะครับ ตีกลับไป ทีนี้คุณอธิบาย ผมอธิบายก่อนนะ คุณต้องเข้าใจนะว่ามอนที่คุณตีอ่ะ พอตายปุ๊บ อีเวนต์เกิดใช่ไหม พอคุณตีตรงอีเวนต์มาสักพักหนึ่งอ่ะ มอนในกองเว้ย มันจะกลับมาเจออีกรอบหนึ่ง ซึ่ง การที่ว่ามันกลับมาเกิดนะครับ แปลว่าคุณจะโดนรุมโจมตีจากมอนทั้ง3กองนะครับ โดยที่ว่า2กองคุณตีไวนะครับ แต่ไอ้กองสุดท้ายอ่ะ ที่ว่าเกิดใหม่อ่ะ คุณจะตีมันไม่ค่อยเข้านะ เพราะเหมือนมอนปกติ ก็ระวังจุดนี้นะครับ แต่ก็ระวังด้วยว่าอีเวนต์สามารถเกิดซ้อนกันได้นะครับ คือคุณอาจจะโดนกองมอนประมาณ5กองรุมก็ได้นะครับ ถ้าเกิดอีเวนต์เกิดซ้อนกันขึ้นมา ยังไงก็จุดนี้ระวังนะครับ ในอีเวนต์ของการเสกมอน แล้วก็อธิบายก่อนเนาะ ที่นี่ฟาร์มใช้อาจิตคุ้มนะครับ ลดน้อย แล้วก็ได้ขยะเยอะ แต่ว่าตอนเกิดอีเวนต์อาจิตไม่เสียนะครับ เขาไม่นับให้เรา ถ้านับเมื่อไหร่แล้วก็โหน่าจะรวยสุดๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนฟาร์มปกติ ถ้าเกิดคุณอยากดูผมฟาร์มแล้วก็เชิญได้เลยนะครับ โอเคครับ ทีก็อยู่ในช่วงท้ายคลิปเนาะ ก็คือ อธิบายแล้วว่าของใช้อะไรบ้าง เตรียมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อีเวนต์ แล้วก็ตีมอนทั่วไปนะครับ ซึ่งช่วงท้ายคลิปเนี้ย ถ้าคุณจะอยู่ดูอยู่แปลว่าคุณ ว้าว ยังอยู่อีกเหรอ ต่อไปนี้ผมจะแค่แบบตีมอนให้คุณดูเฉยๆนะครับ ยังไงก็ไม่ต้องดูจนจบก็ได้ ไม่มีอะไรละ ต่อไปไม่ใช่แบบวนตีมอนเรื่อยๆ ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า ตีมอนทั่วไปก็ติดชิได้ damage นะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ไวขึ้น พยายามวนไปตีข้างหลังมอนนะครับ จะช่วยให้คุณเคลียร์มอนได้ดีขึ้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ เลือกหลุมดีๆนะครับหลุมนี้ไม่แนะนำนะครับผมลองแล้วค่อนข้างจะแย่ ก็คือ ง่ายๆรอมอนเกิดนะครับเสียเวลา โอเคนะครับยังไงก็ตอนนี้ไปจะเป็นการวนตีมอนให้ดูนะครับ ยังไงก็ใครอยู่ดูก็ดูไปก็ได้ผมไม่ได้ว่าแต่ผมไม่อยู่แล้วนะครับโอเคนะครับ ยังไงก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ